ข้านี่แหละฮองเฮาตัวแสบ <coughs> ฝ่าบาทโปรดให้อภัยหม่อมฉันด้วยเพคะ เว่ยเจ้าอี เหตุใดจึงไม่ระวังสุขภาพกันเล่าเช่นนี้ ป่วยหนักขนาดนี้จะไปไหนดีได้อย่างไรล่ะ เฮ้อ ไม่กล้ามองหน้าตรงๆเลย เป็นเพราะหลายวันนี้หม่อมฉันมัวแต่หลงเว่ยเจ๋อถังจนถอนตัวไม่ขึ้นเลยเพคะ <coughs> เมื่อ2วันก่อนหม่อมฉันสระผมแล้วมิได้เช็ดให้แห้ง ก็ไปนั่งอ่านหนังสือตรงใต้ช่องระบายลมสักหนึ่งชั่วยาม หลังจากนั้นก็ เว่ยเจ๋อถังรึ อึ <laughs> ข้าให้อภัยเจ้าเช่นนั้น เว่ยเจาอี ระวังสุขภาพด้วยล่ะ ไว้ข้าจะมาหาเจ้าวันหลัง เคลื่อนพล ข้า หม่อมฉันน้อมส่งฝ่าบาทเพคะ เอ้า ไปเอาวรรณกรรมมาให้ข้าเร็วๆสิ ข้าจะได้อ่านเว่ยหลานอีกรอบ นายหญิงแล้วอาการป่วยของท่านล่ะ มันไม่ง่ายเลยที่จะได้นอนกลิ้งไปจนเป็นหวัด แล้วอาศัยจังหวะนี้ไม่ต้องไปปรนนิบัติฮ่องเต้ ข้าคว้าโอกาสอ่านเว่ยหลานได้ก็พอ นายหญิง นี่ท่านจงใจหรือเพคะ ก็ใช่น่ะสิ <coughs> ตอนนี้ท่านหญิงท่านอื่นก็ระดูมากันหมด หากข้าทูลว่าระดูมาก็เหมือนกับถูกสอบสวนหลอกลวงแน่นอน หากข้าแกล้งป่วยดูทรงแล้วฝ่าบาทคงไม่เชื่อ ก็เลยต้องป่วยจริงนี่แหละ <laughs> ข้านี่ฉลาดจังเลย นี่ จื่อเสวียน ข้าเป็นถึงประมุขของประเทศผู้น่าเกรงขาม แต่ที่วังหลังกลับมิไยดีกับข้าเลย ที่จะหลับนอนก็ยังไม่มีเลย เรื่องนั้น พระสนมเจายังสบายดีอยู่ตลอดเลยนะเพคะ พระสนมเจางั้นรึ ดี งั้นไปตำหนักหัวหลงกันเถอะ ขอรับ สวนถิงชุ่ย สวนถิงฉุย ข้าถือต้นฉบับกลับมาให้ท่านพี่แล้วนะ อ่านนิทานที่ท่านพี่เขียนแล้วรู้สึกไม่เหมือนเดิมเลย มีลายมือจะวัดไปหน่อยก็เถอะ แต่เจ้าได้เอาอะไรไปพูดกับคนอื่นหรือไม่ว่าลายมือข้าน่ะไก่เขี่ย ไม่อยู่แล้ว ข้ารับประกันได้ว่าไม่เอาเรื่องของท่านพี่ไปบอกคนอื่น ข้าพูดจริง ทำจริงแน่นอน ดูท่าน่าจะไม่ใช่นางนะ ฝ่าบาทเสด็จ ฝ่าบาท ฝ่าบาทมาหรือ ฝ่าบาทมาได้อย่างไรน่ะ เรื่องนั้น ท่านพี่ ข้าไปก่อนละ เอ๊ะ <coughs> หมูผัดซอสแดงนี่ข้ายกไปก่อนนะ ส่วนจานข้าจะยกมาคืนทีหลัง เจ้ากลัวอะไรน่ะ มันเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยาก ข้าไปก่อนละ อ้อ ข้าวางต้นฉบับไว้ตรงเก้าอี้ใต้โต๊ะมะปรางนะ อะไรนะ แย่แล้ว นี่อะไรน่ะ ว้าย เสร็จกัน ทุกคน ก็ ทุกคนหายไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ คนดูหายไปไหนหมดแล้วอะทุกคน คือแบบ เราไม่ได้ลงคลิปแบบหลาย เขาเรียกว่าหลายอาทิตย์นะคะ เกือบเดือนแล้วเนาะ ก็คือแบบ ขอโทษ ขอโทษแหละ ที่มาช้า ใช่ ขอโทษ ใครที่ยังอยู่อยู่บ้างคะ คนติดตามได้ดูกันอยู่ไหม นะคะ ตัวอย่างนี้ยอดวิวตกเนาะ ใช่ ยอดวิวตกมาก แต่ก็คือขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาดูกันเนาะ ก็คือแบบ นะคะ จำไว้นะทุกคน ถ้าผู้ติดตามเราครบ 1,000 เมื่อไหร่นะคะ จำไว้เลย อันนี้จำไว้ขึ้นใจเลย เมื่อไหร่ที่ผู้ติดตามเราถึง 1,000 คน เราจะแจกของรางวัล 5 รางวัล ฟรี ไม่ต้องเสียค่าส่ง เข้าใจนะคะ ตรงกันเนาะ แจกฟรี 5 รางวัล ไม่ต้องเสียค่าส่ง รับไปฟรีๆ ส่งแค่ที่อยู่ แอดไลน์มาก็พอนะคะ ทุกคน 1,000 คนนะคะ ไม่ใช่ 500 คนนะ 1,000 คนนะคะ ก็จะมีของแจกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดใหม่นะคะ บ๊ายบายทุกคน